สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมวีว่านะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวของชิ้นหนึ่งให้เพื่อนๆตั้งใจดูดีๆนะ ของชิ้นนี้เมื่อเราใส่แล้วอ่ะ มันจะทำให้เราไม่ต้องอัพ AGI เยอะเลยนะครับผม ของชิ้นนั้นก็คือนี่เลยครับ Spoon ครับ มันคือช้อนที่ drop จากตัวบอสในพรมืดนะครับ เหมือนที่ผมเคยพาไปดูที่ฟาร์มที่พรมืดใช่ป่ะ แล้วมันจะมีบอสตัวแดงๆอ่ะไออันเนี้ยมัน drop จากบอสตัวแดงๆนั้นเลยนะครับ Spoon ตัวเนี้ยที่ตลาดอยู่ที่ประมาณ 5-7M เคยขึ้นไปสูงสุด 15M นะครับ มาดูคุณสมบัติกันครับ ASPD บวก 10 ตรงๆเลย เพิ่มโอกาส 10%ที่จะทำให้เป้าหมายติด curse นะครับ ตีตีแล้วเป้าหมายติด curse นั่นแหละ เดี๋ยวมาดูกันว่า ASPD มันขึ้นตรงๆเลยหรือเปล่านะครับ 10%เอ้ย ASPD มันขึ้นตรงๆเลยหรือเปล่า 10 หน่วย อาชีพที่ใส่ได้ก็จะเป็น Swordsman class นะครับ ก็จะเป็น Rune Knight Royal Guard อะไรพวกเนี้ยก็ได้หมด Novice ก็ได้ Acolyte ได้หมดนะครับ Aco จะเป็นบิชอปเป็น Shura ได้หมดเลย ไปลองมาแล้ว แล้วก็เลเวลที่ต้องการแค่ 40 เท่านั้นเอง ตอนนี้ 178 นะสำหรับผมที่ AGI 100 ถ้ามันขึ้น 10 หน่วย มันก็ต้องเป็น 188 ใช่ไหมอ่ะ เรามาดูกัน เฮ้ย โกหกนี่หว่า ถูกแล้วครับ เป็น 188 เมื่อได้ AGI up เข้าไปด้วยนะครับผม เออ เป็นไง ของดีไหมของดีนะครับสำหรับคนที่ไม่ต้องการอัพ AGI เยอะ พลังโจมตีเท่ากับสไปกี้เลย 80 แล้วก็มี 1 รูไม่แน่ใจว่ามันออฟได้หรือเปล่า ออฟไม่ได้ครับ หาข้อมูลในเว็บดูและออฟไม่ได้เนาะช่างมันใครจะหามาใส่ก็ถือว่าดี ไม่แพงมากที่จะเพิ่ม ASPD นะครับ มีอีก 1 รูด้วยจะใส่การ์ดอะไรก็สุดแล้วแต่เนาะไป เอ้า คุณยังดูกันอยู่อีกเหรอ ผมจะไปแล้วนะ ไม่ได้มีอะไรไม่ได้พาไปตีมอน มารีวิวให้ดูแค่นี้ เพราะว่าคุณสมบัติของมันตรงไปตรงมา ใครดูมาถึงนะตอนนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับ เปลืองเน็ตเล่นๆนะเนาะ ถ้าชอบหรือถูกใจยังไงก็ฝากไลค์แชร์ Subscribe นะครับ และฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยลำลงคลิปใหม่ live stream เราจะได้เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ไปไปเร็ว ไปได้แล้ว bye.
Pull it out when I can, and all the pain, the moment it's over.